วิถีสุภาพบุรุษ คัมภีร์รักสุภาพบุรุษพิชิตใจนางอุดช่องว่างในใจเธอ เอาละครับ ถ้ามันเป็นเกมแห่งความรัก แล้วเราต้องเล่นเกมนี้อย่างไรนะฮะสิ่งหนึ่งนะครับที่ DJ ต้องรู้และเข้าใจในการจีบสาวนั่นคือคุณต้องเข้าใจว่าผู้หญิงไม่ได้ใช้ความถูกต้องไม่ได้ใช้ความเหตุผล ความเป็นเหตุผลน่ะนะครับในการเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งเลยแต่สิ่งที่เธอใช้นั้นคือคือคือ ความรู้สึกลึกๆของเธอครับว่าผู้ชายคนนี้เหมาะกับเธอต่างหากดังนั้นคุณไม่สามารถหวังได้เลยครับว่าเมื่อคุณทำดีกับเธอมากที่สุดแล้วทำดีกว่าผู้ชายคนอื่นๆแล้วเธอจะหันมาชอบคุณไม่ใช่ครับ เพราะความรักมันไม่ได้ชอบมันไม่ได้เกิดมาจากเหตุผลเลยครับไม่ได้เกิดมาจากความถูกต้องครับผู้หญิงคนนั้นนะครับจะคบกับผู้ชายมันอยู่ที่ความ รู้สึก ความอะไรครับความ รู้สึกว่าเธอต้องการครับพวกเธอนั้นจะทำในสิ่งที่เธอรู้สึกว่าเธอต้องการนะครับเนี่ยแหละฮะ มนุษย์ เมียนะครับผม คุณไม่สามารถควบคุมผู้หญิงได้ทั้งหมดครับคุณทำได้เพียงแค่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเธอบางอย่างเท่านั้นแต่บางสิ่งคุณควบคุมได้อย่างแท้จริงก็คือ อารมณ์และการกระทำของ คุณเองครับผมไม่ใช่ของเขาครับคุณควบคุมอารมณ์และการกระทำของคุณได้ครับ ดังนั้นถ้าคุณเข้าใจจุดนี้นะครับสิ่งที่คุณควรทำในการจีบหญิงหรือในการเล่นตามเกมครั้งต่อไปเนี่ย ทำในสิ่งที่คุณสมมุติว่าทำตามสถานการณ์ที่มันเหมาะสมเหมือนที่ผมเข้าใจหลักการของมันแล้วนะครับผมเดินเข้าไปคุยกับสาวคนหนึ่งที่ห้างขอเบอร์ด้วยความรู้สึกว่า ไม่แคร์ว่าเธอจะรู้สึกไงผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร เป็นครั้งแรกของผมในชีวิตนะครับที่ผมลองทำดูผมก็แค่ทำตามความรู้สึกของผมไปไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นทั้งสิ้นเลยครับเธอบอกว่าเธอคงให้ไม่ได้ผมเดินออกมาด้วยรอยยิ้มผมเริ่มหัวเราะกับตัวเองไม่ใช่ว่าเยาะเย้ยตัวเองนะครับแต่ผมไม่แคร์จริงๆว่าว่าเธอจะให้เบอร์หรือเปล่าอ่ะนี่ครับการที่ผมถูกปฏิเสธนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยมากฮะถ้าเทียบกับการที่ผมได้ไปขอเบอร์เธอ โดยไม่ได้แคร์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับคือผมรู้สึกว่าผมได้ปลดปล่อยอิสรภาพของตัวเองอ่ะมันก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเองดังนั้นนะครับ ผมเป็นคนเดียวที่ ควบคุม อารมณ์และควบคุมการกระทำตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับผมทำสิ่งนี้ครับ มันคือสิ่งที่ผมสมควรทำครับมันคือการที่ ตามเหตุการณ์และอารมณ์ความรู้สึกที่เหมาะสมครับไม่มีใครมามีอิทธิพลเหนือมันได้นอกจากตัวผมเอง แม้แต่ผู้หญิงหนึ่งร้อยคนจะปฏิเสธก็ไม่สามารถเอาความรู้สึกจากผมตรงนี้ไปได้นี่นะครับคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่มันเป็นการกระทำของคนสำเร็จของการประสบความสำเร็จที่มันอยู่ในตัวครับโดยไม่ต้องไปดูผลลัพธ์ว่ามันออกมาเป็นอย่างไรการจีบการจีบสาวนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันต้องเล่นเกมตามเกมของเราครับเราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ครับแต่เราสามารถควบคุมวิธีการกระทำของตัวเองได้ทำไมคุณต้องไปกังวลกับสิ่งรอบข้างนะครับ ดังนั้นจำให้ดีนะครับจำให้ดีจำให้ดีนะครับว่าการจีบหญิงเกมของมันไม่ได้อยู่ที่เราไปคาดหวังผลลัพธ์ แต่เราให้เล่นตามเกมของมันไปเรื่อยๆคืออะไรครับ ควบคุมตัวเองครับควบคุมตัวเองควบคุมตัวเองที่จะเล่นตามเกมต่อไปเรื่อยๆโดยไม่คาดหวังผลลัพธ์ โอเคไหมครับ แต่บางคนก็อาจจะบอกอีกนะครับว่าแต่ผมไม่กล้า เอาละครับแล้วถ้าคุณไม่กล้าทำไงครับ แน่นอนครับผมดูคลิปอันถัดไปนะครับรอคุณอยู่แล้วกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับเราจะได้ติดตามแฟนเพจวิถีสุภาพบุรุษขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของสุภาพบุรุษทุกท่านด้วยครับ วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ